สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์ส gMA2onPC กันต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการเข้าใจ Effects มากขึ้นนะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของ Speed Low High ไปใน part ที่แล้วนะครับ ใน part Basics นะครับ แล้วก็เราได้พูดถึงเรื่องของ Face นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Advanced นะครับ ก็คือเรื่องของ Form นะครับ Width Attack แล้วก็ Decay นะครับว่าจะมีผลต่อรูปร่างหน้าตานะครับของ Effect ยังไงบ้าง แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้าง Effect นะครับ ว่าการสร้าง Effect เนี่ยมันสร้างยังไงบ้าง แล้วก็ไอ้พวก Form Width Attack Decay เนี่ยมีผลอะไรกับ Effect บ้างนะครับ เราลองดูกันนะครับ เราจะสร้าง Effect ใหม่กันนะครับ วิธีการของเรานะครับ ในการสร้าง Effect ใหม่ของเรานะครับ ก็คือการที่เราไปที่หน้า Effect นะครับ อย่างเช่นเราเปิดหน้า Effects Pool ไว้นะครับ คือตัวนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นว่ามันมีที่ว่างเปล่าๆอยู่นะครับ ก็คือตั้งแต่ 32 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นที่ว่างอยู่นะครับ ให้เรากด Command Overlay ขึ้นมาครับ กด Edit ครับ แล้วก็กดที่ช่อง Effect ที่เปล่าๆนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ เช่นผมจะเลือกช่องที่ 41 นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ที่เขียนว่า Effect Editor นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นว่า Effects เบอร์ที่เท่าไหร่นะครับ เช่นผมกดไปที่เบอร์ที่ 41 นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ ให้เรากด Add เข้าไปนะครับ มันก็จะมีเป็นหน้าต่างนะครับ แล้วบอกว่าให้เราเลือก Attribute นะครับว่าเราจะเล่น Effect กับอันไหนนะครับ เราสามารถจะเล่น Effect กับตัว Dimmer ก็ได้นะครับ Position ก็ได้ กับสีก็ได้นะครับ หรือว่าหลาย ๆ ตัวพร้อมกันก็ได้นะครับ เช่นแบบเบื้องต้นนะครับ ผมจะเล่น Effect กับตัว Dimmer นะครับ ผมก็เลือกที่คำว่า Dim ตรงนี้นะครับ Dim มันจะถูกเลือกเป็น 3 ช่องนะครับ วิธีการดูของมันนะครับ ก็คือช่องซ้ายสุดนะครับ จะเป็น preset type นะครับ จะมีคำว่า dimmer position global ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนช่องรองลงมานะครับ จะเป็นโหมดของมันนะครับ เช่นจะเป็นเรื่องของ dimmer position จะเป็นเรื่องของ pan tilt เป็นต้นนะครับ global จะมี global touch 1นะครับ ก็จะมี global touch 1 แล้วก็การหมุนของมันนะครับ global touch 2 การหมุนของ global touch 2นะครับกับ global touch 2 ตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องของ global touch 3 เป็นต้นนะครับ แยกย่อยมาเรื่อยๆนะครับ เช่นเรื่องของสีนะครับ จะเป็นสีเป็น color temperature สีที่เป็นสีเป็น color wheel นะครับ แล้วก็เป็นสีผสมนะครับ เช่นเป็น RGB white เป็นต้นนะครับ เราจะมาเล่นของเรื่องของ dimmer ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่อง dimmer แล้วก็กดที่ confirm นะครับ จะขึ้นมา 1 บรรทัดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ เป็นการ break down เลยนะครับว่า Effects นะครับ มันมีค่าอะไรบ้างนะครับ ปรับแต่งค่ายังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นช่องแรกซ้ายสุดนะครับ จะมีคำว่า QTY นะครับ QTY ย่อมาจากคำว่า quantity นะครับ quantity คือจำนวนที่เราใช้งานอยู่นะครับ ให้เราตั้งเป็นคำว่า none ถูกต้องแล้วนะครับเมื่อมีตัวเลขตัวนี้ขึ้นอยู่นะครับ ไม่ใช่คำว่า none นะครับ แสดงว่าเราได้เผลอเลือกอุปกรณ์นะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาในหน้า Effects นี้นะครับ ลองดูนะครับ ผมลองปิดหน้านี้ก่อนนะครับ Effect นี้คือ Effect ที่ผมได้ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ สมมติว่าผมเผลอเลือกอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนปุ๊บนะครับ ผมกดไปที่ Edit แล้วก็ไปที่ช่อง Effect ช่องเปล่าๆนะครับ ผมกด Add ขึ้นมา แล้วก็เลือก Dimmer นะครับ เหมือนเดิมเลย ตัวเลขตัวนี้นะครับจะกลายเป็น 20 หมายความว่ามีไฟจำนวน 20 ดวงนะครับ ที่เราได้เผลอเลือกไว้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ 20 ดวงนี้แล้ว วิธีการแก้นะครับ ก็คือให้เราปิดหน้าต่างหน้านี้ก่อน แล้วก็ดูนะครับว่าเราไม่เลือกอะไรอยู่นะครับ วิธีการคือกด Command Overlay ขึ้นมา กดเคลียร์ทิ้งไปนะครับ ไม่มีอะไรเลือกแล้วนะครับ กดเคลียร์แล้ว จากนั้นนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า take selection นะครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่า none ให้เรานะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้จะอธิบายต่อไปนะครับ ในเรื่องของ Effect Engine นะครับ ว่าการที่เราเลือกอุปกรณ์ก่อน หรือการที่เราไม่เลือกนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Interleave นะครับ จะอธิบายต่อไปภายหลังนะครับ ต่อมานะครับคือเรื่องของ Attrib นะครับ Attrib ย่อมาจากคำว่า attribute นะครับ ก็คือที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือตัว effect ชื่อว่า dimmer นะครับ ก็จะเป็น attribute dimmer นะครับ ส่วนเรื่องโหมดนะครับ ก็ขออธิบายทีหลังนะครับ attribute เป็น dimmer แล้ว แล้วก็ form นะครับ คราวนี้นะครับ เรื่อง form นะครับ เมื่อเราคลิกขวาเข้าไปเรื่อง form นะครับ จะเป็นกราฟต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งเรานะครับก็สามารถจะสร้างกราฟมาเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าจะขอสอนในข้อถัดไปดีกว่านะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ เราสามารถจะเลือกกราฟได้นะครับ ว่าจะให้กราฟของเอฟเฟกเราเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะครับ จะให้มันแบบ smooth ขึ้นอาจจะเป็น sine wave อยากให้มันแข็งแรงหน่อยอาจจะเป็นตัว PWM เป็นต้นนะครับ สามารถจะลองเลือกเล่นได้นะครับ แต่ละฟอร์มของมันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละฟอร์มของมันนะครับ จะสร้างเอฟเฟกที่หน้าตาต่างๆกันออกไปนะครับ ต่อมาคือเรื่องของ rate กับ speed นะครับสองตัวนี้ทำงานคู่กันนะครับ rate กับ speed ตัวนี้ ปกตินะครับเอฟเฟกของเรานะครับ ถ้าเป็น dimmer เนี่ย speed กับ rate ของมันนะครับ จะอยู่ที่ rate 1 speed 60 bpm อันนี้คือค่ามาตรฐานเลยนะครับ สมมุติถ้าเกิดผมเปลี่ยน rate นะครับ จาก 1 เนี่ย เปลี่ยนเป็นจุด5 speed ของมันนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนนะครับ ให้กลายเป็นจุด3หมายความว่า rate นะครับ คืออัตราส่วนของมันนะครับ คือ 1 เท่าแสดงว่าความเร็วของมันนะครับเท่ากับ 60 bpm คือ 1 วินาทีนะครับถ้าเกิด rate ของมันนะครับกลายเป็นจุด5หมายถึงความเร็วของมันนะครับ จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็จะเป็น 30 bpm นะครับ ถูกหาร 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิด rate ของมันนะครับ เหลือ 0.25 นะครับ ความเร็วของมันนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 15 bpm นะครับ ถูกหารไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับว่าตรง rate ตรงนี้นะครับ ให้ตั้งให้เป็น 1 นะครับ หรือว่าเป็น 60 bpm นะครับ จะแก้ที่ rate หรือแก้ที่ bpm ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อไปในคลิปถัดไปนะครับ เราข้ามตัว Speed Group ก่อนนะครับ มาดูที่คำว่า direction นะครับ direction ตัวนี้คลิกขวานะครับ จะมีลูกศรนะครับ คือชี้ไปทางขวามือ ชี้ไปทางซ้ายมือ แล้วก็ขวามือ bounce ซ้ายมือ bounce นะครับ สิ่งนี้ต่างกันนะครับ เรามาลองดูนะครับ ผมเลือกแบบแรกก่อนนะครับ คือจากซ้ายไปขวานะครับ ผมเลือกไฟเข้ามานะครับ เปิด 3D ขึ้นมา ผมกด Effect ตัวสักครู่นี้นะครับ Effect ก็คือจากซ้ายมือไปขวามือนะครับ ผมลองเปลี่ยนบ้างนะครับ กด Edit เข้าไปนะครับ ที่ Effect ตัวเดิมนะครับ ผมลองเปลี่ยนตัว Form นะครับ จากคำว่า sine นะครับ ให้เป็นตัวอื่นนะครับ ให้กลายเป็นคำว่า สมมติเป็นคำว่า PWM นะครับ สังเกตไหมครับว่าทรงใน 3D ผมนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดผมปรับ rate ตรงนี้นะครับ จาก 1 ให้กลายเป็น 0.5 นะครับ ความเร็วก็จะช้าลงนะครับ เช่นเดียวกันว่า BPM ก็จะช้าลงนะครับ ต่อมานะครับ กลับไปที่เรื่องเราค้างคาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของ direction นะครับ อันนี้คือลูกศรชี้ไปด้านขวามือนะครับ แสดงว่าไฟนะครับ จากตัวแรกสุดนะครับ จะไล่ไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชี้กลับด้านกันนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวสุดท้ายเล่นก่อนนะครับ ตัวขวาสุดเล่นก่อน แล้วค่อยกลับมาที่ตัวแรกที่เราเลือกไปนะครับ มันก็จะกลับทางกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคำว่า bounce เกิดขึ้นนะครับ มันก็คือจะเป็นการเด้งไปเด้งกลับนะครับ ไปสุดแล้วแล้วค่อยเด้งกลับนะครับ นี่คือทิศทางของมันนะครับ ว่าอยากให้เอฟเฟกต์เล่นไปทางด้านไหนนะครับ ผมกลับมาเลือกตัวแรกนะครับ ก็คือที่เป็นลูกศรชี้ด้านขวามือนะครับ ต่อมาค่า low ค่า high นะครับ ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ คือค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของ effect นะครับ เช่นกรณีนี้นะครับ ค่าต่ำสุดของมันนะครับ ก็คือ 0 นะครับ ค่าสูงสุดของมันนะครับ ก็คือ 100 นะครับ เราสามารถจะใส่เลขค่า low ค่า high ได้มากกว่า 0 ถึง 100 นะครับ แต่ว่าลิมิตของมันนะครับ ที่มันแสดงผลได้ก็คือ 0 ถึง 100 เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นสมมุตินะครับ ผมลองเปลี่ยนฟอร์มนะครับ จาก PWM นะครับ ให้กลายเป็น sine wave นะครับ จะเป็นคลื่นนะครับ และผมลองปรับค่า low นะครับ จาก 0 นะครับ ให้กลายเป็นลบ 100 นะครับ จะเห็นว่ามันดับขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่ากราฟนะครับจะถูกดึงลงนะครับ ให้มันมีส่วนที่แสดงนะครับต่ำกว่าศูนย์เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้ตัวไฟนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าศูนย์แล้วเนี่ย มันไม่แสดงผลนะครับ มันก็จะดับไปเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมปรับตรงนี้นะครับ ค่า low เนี่ยให้เป็น0แต่ค่า high นะครับ ผมจะปรับให้เป็น 500 ก็จะเป็นจุดที่มีความสว่างนะครับ สูงมาก ก็จะมีจุดที่มันดำมืดนะครับ เล็กนิดเดียวเองนะครับ เพราะว่ามันถูกดึงกราฟนะครับ ขึ้นไปสูงกว่า 100 นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ค่า low ค่า high นะครับ ทวนนะครับก็คือมันปรับได้ตั้งแต่ลบนะครับ ไปจนถึง infinity เลยนะครับ แต่แค่ว่าเวลามันแสดงผลนะครับ ก็จะอิงนะครับ โดยที่มันยึดแค่0ถึง100 นะครับ ของอุปกรณ์เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่อง phase นี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะนะครับ ก็จะเป็นตามที่เราได้บอกไปนะครับ แต่ให้ระวังนะครับ ถ้าเกิด phase กลับกันนะครับ สมมติว่าผมตอนนี้ phase เป็น0ถึงลบ210 องศานะครับ ผมกลับ phase กันนะครับ ทิศทางก็กลับด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับคือเรื่องของ width attack decay นะครับ ที่เราเคยเจอใน encoder bar นะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอธิบายสิ่งนี้นะครับ ผมต้องเปิดหน้า edit effects line นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับผู้ชมสามารถจะพิมพ์เลขนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะ ผมจะเปิดหน้า effect edit line นะครับ ตรงนี้นะครับ กด มันจะขึ้นอย่างนี้ให้เรานะครับ ซึ่งเราสามารถจะปรับค่าทุกค่าได้ในนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ค่า from low high speed นะครับ แล้วก็ค่า phase นะครับ ตั้งแต่ phase เริ่มต้นนะครับ จนถึง phase สุดท้ายนะครับ แล้วก็ค่า width นะครับ สังเกตในหน้าฟอร์มดีนะครับ ผมลองเปลี่ยนฟอร์มดูนะครับ คลิกตรงนี้ มีฟอร์มต่างๆให้เราเลือกนะครับ ผมลองเลือกตัว PWM นะครับ นี่คือหน้าตาของฟอร์ม PWM นะครับ สังเกตในกราฟตรงนี้นะครับ ผมลองปรับคำว่า width นะครับ ปรับ width width คืออะไรนะครับ width คือความกว้างขนาดของ effect นะครับ ที่เกิดขึ้นใน 1 รอบนะครับ อันนี้นะครับคือ 1 รอบของ effect นะครับ ตั้งแต่เฟส0นะครับ จนถึง 310 องศานะครับ ถ้าเกิดผมปรับ width นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ ดูในฟอร์มนะครับ ขนาดฟอร์มก็เล็กลงนะครับ ซึ่งข้างบนนะครับคือจุด high นะครับ ข้างล่างคือจุด low นะครับ high กับ low นะครับ ผมลองเปลี่ยนฟอร์มบ้างนะครับ ฟอร์มเป็น sine wave นะครับ จะเห็นว่า wave ของผมนะครับ เล็กลงมากเลยนะครับ เพราะผมปรับ width ให้เล็กนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผมปรับ width ให้เล็กลงนะครับ ภาพที่เห็นนะครับ ก็จะสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ผมลองปรับ width นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าฟอร์มของมันก็จะใหญ่ขึ้นตามนะครับ ส่วนดับส่วนสว่างครับจะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิด width ผมเล็กลง ส่วนที่มืดผมก็จะมากขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนฟอร์มดูนะครับ เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ผมลองใช้ bump นะครับ 16 สังเกตว่า bump นะครับ ส่วนสว่างมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนมืดนิดเดียวเองนะครับ ที่ปลายขอบด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ผมลองปรับ width นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ สังเกตใน 3D นะครับว่าสัมพันธ์นะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับ ว่าจุดสว่างของผมนะครับ ก็จะเล็กลงตามนะครับ ใน 3D ก็จะมีจุดสว่างที่น้อยลงตามนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาพูดถึงคำว่า Attack กับ Decay นะครับ Attack กับ Decay นะครับจะใช้ได้แค่ไม่กี่กราฟนะครับ ที่สามารถจะใช้ตัว Attack กับ Decay ได้นะครับ จะมีแค่ฟอร์ม PWM นะครับ แล้วก็มีฟอร์ม Chase นะครับ ที่สามารถใช้กับตัว Attack กับ Decay ได้นะครับ รวมทั้งตัว Random นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ Random ก็จะทำให้ Effect นะครับกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับ ซึ่ง Attack กับ Decay คืออะไรนะครับ ลองดูในฟอร์ม PWM นะครับ ในฟอร์มของผมนะครับ ก็คือมันหักเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ตั้งแต่ 0 ปั๊บถูกหักขึ้น แล้วก็ตอนดับก็ดับลงหักชันเลยนะครับ ก็จะเป็นเปิดจาก 0 ไปถึง 100 แล้วก็จาก 100 มา0ทันทีเลยนะครับ แต่ Attack กับ Decay มันทำอย่างนี้ครับ ผมลองเพิ่ม Attack ขึ้นนะครับ มันจะทำให้กราฟฝั่งหนึ่งนะครับ มีความ curve มากขึ้นนะครับ สังเกตว่าใน 3D นะครับ สังเกตใน 3D นะครับ คือตอน Fade In นะครับ มันจะมีความ smooth มากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับ Decay นะครับ Attack คือการเพิ่มความ smooth ของ Fade In นะครับ Decay ความเพิ่มความ smooth ของ Fade Out นะครับ ถ้ายิ่งสูงนะครับ ก็จะยิ่งเป็น slope มากขึ้นนะครับ จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ อันนี้คือ Attack กับ Decay นะครับ ซึ่งสามารถจะปรับฟอร์มอื่นได้นะครับ เช่นเป็นฟอร์มของ Random เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมปรับตรงนี้ให้เป็นคำว่า PWM นะครับ แล้วก็ Attack เป็น 0 Decay เป็น 0 นะครับ เราสามารถจะคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อพิมพ์เลขนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นค่า Attack เท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Decay กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กดกากบาททิ้งได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เรารู้จักค่ากันเกือบหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ From Rate Speed นะครับ จากนั้นนะครับเหลือ4ช่องนะครับคำว่า Group Block Wing แล้วก็ Shot Single Shot นะครับ Group นะครับ ความหมายคือว่าอยากให้เอฟเฟกต์นี้นะครับ เล่นไปกี่ step นะครับ สมมติอยากให้เล่นเป็น3 step แล้วก็แบ่งกรุ๊ปตรงนี้นะครับ คลิกขวาให้เป็น 3 และกดนะครับ มันก็จะแบ่งให้นะครับเป็น3 step นะครับ โดยวิธีการเลือกของมันนะครับ จะเลือกเป็นเบอร์ 1 2 3 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือกลุ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า3 step เนี่ยมีทั้งหมด3 phase นะครับ มันจะถูกหารให้เราเองเลยนะครับ อยากได้เป็น4กลุ่มก็คือกลุ่มเป็น4ก็จะมี4 step นะครับ 1 2 3 4 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือคำว่ากลุ่มนะครับ ส่วนคำว่าบล็อกคืออะไรนะครับ บล็อกคือ ใน1กลุ่มจะมีทั้งหมดไฟกี่ดวงนะครับ เช่นตอนนี้นะครับ คือบล็อกเนี่ยไม่มีเลยนะครับ หมายถึงว่าไฟทีละตัวเนี่ยมันจะออกมาทีละตัวทีละตัวนะครับ คือผมปรับบล็อกเป็น1ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร ถ้าเกิดผมปรับบล็อกนะครับ เป็น2มันจะจับคู่ไฟนะครับ ให้เป็น2ดวงต่อ1กลุ่มนะครับ2ดวงต่อ1กลุ่มนะครับ หมายความว่าจะมาเป็นทีละ2 2 2 2 2 2 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือคำว่าบล็อกนะครับ ต่อไปเรื่องของ wing นะครับ wing นี่คือจะบอกว่าเราจะแบ่งไฟนะครับ ให้เล่นเป็นเอฟเฟกต์เข้าหรือออกนะครับ เป็นกี่ชุดนะครับ สมมติว่าในกรณีนี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ wing นะครับ ก็จะไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมใส่ wing เป็น wing 2นะครับ มันก็จะไล่เข้าหรือออกกันนะครับ ในกรณีที่เป็นเลขคู่นะครับ ในกรณีนะครับ wing 1เนี่ยจะไปทางด้านจากซ้ายไปขวามือ wing 2นะครับก็จะเป็นขวาขวาไปซ้ายมือนะครับ ก็จะเข้าหรือออกเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นเลขคู่นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่นะครับ สมมติว่า wing เป็น3 1 กับ 2 เข้าหากันนะครับ เห็นไหมครับว่า1กับ 2 ก็เข้าหากันนะครับ หมายความว่าไฟก็จะถูกแบ่งใหม่นะครับ เป็น3ชุดนะครับ คือ 1 2 3 นะครับ 1 กับ 2 ก็เข้าหากันนะครับ ส่วน 3 นะครับ ก็จะเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามกับ 2 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบ่ง wing นะครับ เป็น 4 ก็จะเป็น 1 เข้าหา 2 3 เข้าหา 4 เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการแบ่ง wing เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรายิ่งแบ่ง wing เยอะก็จะมีการแบ่งให้เข้าหรือออกกี่ชุดก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือ wing นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือคำว่า single shot นะครับ single shot หมายถึงว่าถ้าเกิดเรากด effect นะครับ ปกติ effect เรานะครับจะเป็นการวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการจากวนจากซ้ายไปขวาสิ้นสุดไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือ effect นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น single shot นะครับ ลองคลิก single shot ให้เป็นคำว่า yes ดูนะครับ มันจะเล่นครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หยุดดับไปเลยนะครับ ลองดูใหม่นะครับ ผมกดเลือกเอฟเฟกตัวนี้นะครับ กด นี่นะครับ จะเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ กดเลือกใหม่นะครับ ซึ่งในกรณีทั่วไปนะครับ เราไม่ควรจะเปิด single shot นะครับ ให้เป็น on นะครับ ปรับให้เป็นปิดไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องปรับให้เป็น yes นะครับ ซึ่งค่าต่างๆนะครับ ถ้าเป็นค่า group block wing ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะข้างล่างนี้เลยจะมีคำว่า group block wing นะครับ คลิกแล้วก็สามารถจะพิมพ์เลขนี้ได้เลยนะครับ ข้างล่าง ไม่ต้องเลื่อนตัว scroll นะครับ จากซ้ายไปขวาตลอดเวลาได้นะครับ โอเคนะครับ มาลองดูนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อยากจะสร้างเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ให้เป็นจังหวะ 2 จังหวะนะครับ ทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมก็แค่เริ่มต้นนะครับ โดยการที่เลือกฟอร์มก่อนนะครับ ผมจะเลือกฟอร์ม PWM อย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับ 2 จังหวะก็คือกรุ๊ปเป็น 2 นะครับ ตรงนี้เป็น 2พอได้นะครับกรุ๊ปเป็น 2 นะครับ แต่สังเกตว่าจังหวะนะครับ ไฟมันจะเปิดแล้วมันก็จะดับนะครับ เปิดแล้วก็ดับก่อนแล้วค่อยเปิดตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราแก้ที่คำว่า width นะครับ width ตรงนี้นะครับ ผมเป็นแค่ 27% นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเอฟเฟกต์2ตัวมาทาบกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ความแคบของมันนะครับ แคบมากนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ถ้าอยากจะให้เอฟเฟกต์มันต่อเนื่องกันนะครับ เราควรจะให้เอฟเฟกต์มันเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เป็น 2 จังหวะนะครับ หมายความว่า width ตรงนี้นะครับ ผมควรจะเป็น 50 นะครับ มันก็จะต่อพอดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมทำ width ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแค่ 25 มันก็จะเป็น 25 ดับอีก 25 ค่อยมาอีก 25 ก็ดับอีก 25 นะครับ เพราะว่าในรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 จังหวะ ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้น 2 จังหวะนะครับ ควรปรับ width ตรงนี้ให้เป็น 50 นะครับ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะครับ เรื่องของ width เรื่องของ speed เรื่องของ rate นะครับ จะไปต่อไปในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ ได้แล้วก็กดปิดนะครับ แล้วก็กดเคลียร์นะครับ ผมก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ก็ตั้งชื่อหน่อยนะครับ กด assign 2 ครั้ง ตั้งชื่อนะครับ ให้กลายเป็น effects dimmer นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น dim แล้วก็ PWM นะครับ PWM แล้วก็เป็น 1.2 นะครับ 1 ต่อ 2 เป็นต้นนะครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์นี้มานะครับ ก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้กับไฟล์ไหนก็ได้นะครับ เลือกไฟล์ กดเอฟเฟกต์ตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ ลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมจะลองสร้างเอฟเฟกต์ที่เป็น 1 ต่อ 3 บ้างนะครับ เราก็กด edit เข้าไปนะครับ ในเอฟเฟกต์ตัวนี้ที่เราได้กดตอนแรกของคลิปนี้นะครับ edit เข้าไป เป็น dimmer แล้วนะครับ เราก็แก้ไขเหมือนเดิมนะครับ ปรับฟอร์มนะครับ เป็นเหมือนกันคือ PWM นะครับ แล้วก็ group นะครับ เป็น 3 จังหวะนะครับ อยากให้เป็น 3 จังหวะคือ 1 2 3 1 2 3 เป็นต้นนะครับ เราก็ปรับกรุ๊ปให้เป็น 3 แล้วก็ส่วน width นะครับ จาก 50 นะครับ แล้วก็ควรจะปรับให้มันเหลือประมาณสัก 3 อันอยู่นะครับ ก็คือ 33 นะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็ปรับ rate กับ speed นะครับ ให้กลายเป็น 0.33 นะครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของ width rate speed นะครับ จะอธิบายต่อไปในคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ ลองดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ลองเลือกไฟล์ กดตรงนี้ พอใช้งานได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อนะครับ กด assign 2 ครั้ง ไปที่ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อกลายเป็น dim เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ pwm แล้วก็ 1.3 นะครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ จะลองสร้างเอฟเฟกต์อื่นบ้างนะครับ นอกจาก dimmer นะครับ จะลองสร้างเอฟเฟกต์ของ position บ้างนะครับ ให้เรากดที่ edit เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ที่เปล่าของเอฟเฟกต์นะครับ กดที่คำว่า add แล้วเลือก position นะครับ จะลองเล่นกับ position tilt บ้างนะครับ tilt อย่างเดียวเลยนะครับ สังเกตว่ากด tilt อย่างเดียวนะครับ ยังจะไม่มี position ขึ้นนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ผมกด pan กับ tilt นะครับ จะมีคำว่า position ขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมจะเลือก tilt อย่างเดียวนะครับ วิธีการที่ผมจะไม่เลือกอันเก่านะครับ ที่ผมเลือกไปแล้วเนี่ย ผมกดที่คำว่า pan ซ้ำไปครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการไม่เลือกตัว pan นะครับ จะเหลือแค่ tilt อย่างเดียว ผมก็กดที่คำว่า confirm นะครับ โอเคนะครับ ก็จะขึ้น attribute ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า tilt ที่เหลือเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วน position นะครับ ความเร็วของมันนะครับ ประมาณสัก 10 bpm ก็พอแล้วนะครับ หรืออย่างมากคือ 15 bpm นะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถจะเลือกฟอร์มเลือกอะไรได้นะครับ แล้วก็กดเลือกไฟดู กดเปิดขึ้นมานะครับ 2 ครั้ง แล้วก็กด Effect ตัวนี้ จะเป็นค่าทิวนะครับ ดูใน 3D นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้เล่นค่าทิวอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเอฟเฟกต์ตัวเดียวกันนะครับ เราสามารถจะใส่ค่าได้หลายค่านะครับ ผมขอตั้งชื่อนี้ก่อนนะครับ ตั้งชื่อว่า tilt แล้วก็ sine นะครับ เราสามารถจะสร้างเอฟเฟกต์ได้หลายค่าในเวลาเดียวกันนะครับ สมมติว่าผมกดที่เอฟเฟกต์ตัวใหม่นะครับ กดที่คำว่า edit แล้วก็กด add นะครับ ทั้ง dimmer นะครับ แล้วก็ทั้ง tilt นะครับ พร้อมกัน ก็จะขึ้นอย่างนี้มา2บรรทัดนะครับ แล้วก็สามารถจะปรับเอฟเฟกต์ได้นะครับ ว่าอยากได้เอฟเฟกต์เป็นแบบไหนนะครับ สมมติว่าปรับเป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ PWM เป็นต้นนะครับ แล้วก็ กด เลือกไฟล์ กดเอฟเฟกต์ตัวเดียวนะครับ จะมีทั้งค่า dimmer นะครับ แล้วก็ค่า tilt เล่นพร้อมกันเป็นต้นเลยนะครับ ปรับค่าความเร็วนิดนึงนะครับ ความเร็วของตัว speed นะครับ ของตัว position ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tilt กับ pan นะครับ ไม่ควรเร็วมากนะครับ ไม่งั้นมอเตอร์จะเสียนะครับ อย่างมากนะครับก็คือ 15 bpm นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับ เป็นต้นนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ ก็ได้ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง dimmer ทั้ง position เลยก็ทำได้นะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับ เราสามารถที่จะ Copy นะครับเอฟเฟกต์เก่าๆนะครับของ grandMA2 นะครับที่เราได้ Import เข้ามาแล้วเนี่ยมาแก้ไขต่อได้นะครับ วิธีการก็คือกดที่คำว่า Copy นะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราชอบนะครับ สมมติว่าเราเลือกเอฟเฟกต์ Chase นะครับ มาไว้ เป็นต้นนะครับ ฟอร์ม Chase นะครับ เป็นฟอร์มที่น่าสนใจนะครับ เรากดเข้าดูข้างในนะครับ Edit อันที่เรา Copy มานะครับ ตัว Chase ของ Chase นะครับ ไม่สามารถจะปรับตัว width ได้นะครับ เพราะว่าฟอร์ม Chase นะครับ เป็นฟอร์มเดียวที่จะยอมให้มีไฟสว่างทีละดวงเท่านั้นนะครับ สมมติว่าผมเลือกไฟไปทั้งหมด 20 ดวงนี้นะครับ ผมกด Chase นะครับ มันจะยอมให้มีไฟสว่างนะครับ ทีดวงเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับ ผมลอง เคลียร์นะครับ ผมเลือกไฟ 4 ตัวนี้นะครับ แล้วผมกด Chase นะครับ มันจะทำการเฉลี่ย width นะครับ คือความกว้างของแต่ละฟอร์มนะครับ ให้ไฟแต่ละตัวนะครับ สว่างแค่ทีละตัวเดียวนะครับ ไม่มีการสว่างทีละ 2-3 ตัวพร้อมกันนะครับ เว้นว่าเราใส่บล็อกหรือใส่กรุ๊ปเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมลองกด edit นะครับ เข้าไปในตัว Effect Chase นะครับ ผมใส่บล็อกนี้นะครับ ให้กลายเป็น 2 นะครับ ก็สว่างให้ทีละ2ตัวได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันจะทำการเฉลี่ย width ให้เรานะครับ สมมติว่าผมเลือกไฟใหม่นะครับ ผมกดเคลียร์ เลือกไฟใหม่เป็น 20 ตัวนี้นะครับ กดที่คำว่า dimmer chase มันจะสว่างให้ทีละ2ตัวนะครับ แต่ว่าความเร็วของเมื่อกี้นะครับ ระหว่างตัว dimmer ที่เป็น 4 ตัวนะครับ กับตัว dimmer ที่เป็น 20 ตัวนี้นะครับ ความเร็วจะต่างกันนะครับ เพราะมันบริหารช่อง width ให้เรานะครับ เพื่อมันสามารถจะให้รอบหนึ่งนะครับ เล่นทุกตัวได้พอดี จะไม่มีการสว่างขี่กันนะครับ โอเคนะครับและนี่คือเรื่องของการสร้างเอฟเฟกต์เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการอธิบายนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง Phase Width แล้วก็ Rate นะครับ อย่างละเอียดนะครับ ว่าไอ้คำว่า Phase Width แล้วก็ Rate นะครับ ที่ต้องปรับหานู่นหานี่นะครับทำไมเป็น 0.5 ทำไมเป็น 0.33 นะครับทำไม BPM ต้องเป็น 15 ทำไม Width ต้องเป็น 50 เป็นต้นนะครับ จะอธิบายต่อไปนะครับ โดยการที่เราจะสร้างภาพให้เห็นเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรียนตามกันในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ มีผลในการสร้างเอฟเฟกต์ที่มีหลายสเต็ปมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ